ณชายป่าลึกของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ห่างไกลความเจริญ ผู้คนยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย และเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ หมู่บ้านท่ามะขาม เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความเร้นลับของป่าดงดิบที่โอบล้อม และตำนานที่เล่าขานถึงกระสืออมนุษย์ในยามค่ำคืน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในหมู่บ้านท่ามะขาม มียายแก่คนหนึ่งชื่อ ยายทอง ยายทองเป็นหมอยาสมุนไพรประจำหมู่บ้าน ใบหน้าของยายทองเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลา ดวงตาที่ฝ้าฟางมักจะฉายแววแปลกๆ ยามจ้องมองใคร ยายทองอาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมเก่าๆท้ายหมู่บ้าน ที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้รกทึบ ชาวบ้านไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นัก เพราะลึกๆแล้ว พวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในตัวยายทอง ไม่นานมานี้ ชาวบ้านเริ่มประสบกับเหตุการณ์ประหลาด สัตว์เลี้ยงในคอก ทั้งวัว ควาย หมู ไก่ มักจะถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมในเวลากลางคืน โดยมีร่องรอยการฉีกขาดของเครื่องใน เลือดกระเซ็น และรอยเท้าที่แปลกประหลาดที่พื้นดิน บางคืนมีคนได้กลิ่นเหม็นคาวสาบคลุ้งไปทั่วหมู่บ้าน นายมั่น หนุ่มใหญ่ผู้กล้าหาญของหมู่บ้าน ตัดสินใจซุ่มดูเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเอง คืนหนึ่งในวันพระจันทร์เต็มดวง ขณะที่นายมั่นกำลังซ่อนตัวอยู่ในคอกสัตว์ เขาก็เห็นดวงไฟประหลาดลอยต่ำๆมาจากทางท้ายหมู่บ้าน มันเป็นดวงไฟสีเขียวอมแดงที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และเมื่อมันลอยมาใกล้คอกสัตว์ นายมั่นก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจ สิ่งที่เขาเห็นคือหัวของคนแก่ลอยอยู่กลางอากาศ โดยมีลำไส้และเครื่องในห้อยระโยงระยางใต้หัวนั้น ดวงไฟที่เห็นคือแสงที่ออกมาจากดวงตาและอวัยวะภายในที่เรืองแสง มันตรงเข้าขย่ำสัตว์เลี้ยงในคอกอย่างบ้าคลั่ง เลือดสดๆกระเซ็นไปทั่วคอก นายมั่นวิ่งหนีกลับมายังบ้านด้วยความตื่นตระหนก หัวใจของเขาสั่นระรัว เขาได้เล่าเรื่องที่เห็นให้ชาวบ้านฟัง แต่ก็ไม่มีใครอยากจะเชื่อในสิ่งที่ดูเหนือธรรมชาติขนาดนั้น จนกระทั่งนายพรานบุญ นายพรานเก่าแก่ของหมู่บ้าน ที่เคยเดินทางไปในป่าลึก ได้ฟังเรื่องนี้ก็ถอนหายใจยาว นั่นแหละ คือกระสือที่พวกเราได้ยินตำนานกันมานาน มันเป็นวิชาที่ไม่ดี ใครโดนของเข้าก็จะเป็นแบบนั้น นายพรานบุญเล่าว่า กระสือในเวลากลางวันจะใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดา แต่พอตกกลางคืน วิญญาณก็จะออกจากร่าง ทิ้งร่างที่ไร้วิญญาณเอาไว้ที่กระท่อม แล้วดวงจิตก็จะพาร่างกายส่วนหัวและเครื่องในลอยออกไปหากินเลือดและของสด โดยเฉพาะเครื่องในสัตว์ เมื่อเรื่องแพร่สะพัด ชาวบ้านจึงเริ่มจับตาดูยายทองอย่างลับๆ สังเกตเห็นว่า ช่วงกลางวัน ยายทองจะดูอ่อนเพลีย ใบหน้าซีดเสียว และมักจะหลับไหลอยู่เสมอ แต่พอตกกลางคืน ยายทองก็มักจะไม่อยู่ที่กระท่อม และเมื่อกลับมาในตอนเช้า ก็จะมีคราบเลือดติดอยู่ตามเสื้อผ้า หรือบางครั้งก็มีกลิ่นคาวสาบติดตัวมาด้วย ความกลัวและความโกรธแค้นที่สัตว์เลี้ยงถูกทำร้ายทำให้ชาวบ้านตัดสินใจที่จะจัดการกับกระสือให้สิ้นซาก กำนันทองดี ผู้นำหมู่บ้าน ได้เรียกประชุมชาวบ้านทั้งหมด พวกเขาตัดสินใจที่จะบุกไปจับกระสือในกระท่อมของยายทอง ในคืนเดือนมืด ชาวบ้านรวมตัวกันพร้อมด้วยอาวุธต่างๆ ทั้งไม้ หนามหวาย และตะเกียงน้ำมัน พวกเขาเดินทางไปยังกระท่อมของยายทองอย่างเงียบเชียบ เมื่อไปถึง พวกเขาก็พบว่ายายทองนอนแน่นนิ่งอยู่บนแคร่ ตัวแข็งทื่อและไร้ซึ่งการตอบสนอง นั่นเป็นสัญญาณว่า วิญญาณของกระสือยายทองกำลังลอยออกไปหากิน นายมั่นได้เห็นรอยเลือดและเศษเนื้อติดอยู่ตามซอกมุมของกระท่อม และที่น่าขนลุกคือ มีผ้าคลุมท้องที่เปื้อนคราบเลือดวางทิ้งไว้ แสดงให้เห็นว่าเครื่องในของยายทองได้เคลื่อนที่ออกมาจากร่างจริงๆ เมื่อแน่ใจว่าวิญญาณกระสือของยายทองกำลังออกไปหากิน ชาวบ้านจึงเริ่มปฏิบัติการ นายพรานบุญสั่งให้ทุกคนนำหนามหวาย และเศษแก้วที่คมกริบ มาโรยไว้รอบๆบริเวณกระท่อม โดยเฉพาะใต้ถุนและทางเข้าออก พวกเขาเชื่อว่ากระสือจะต้องกลับเข้าร่างก่อนรุ่งสาง หากวิญญาณของกระสือกลับเข้าร่างไม่ได้ กระสือก็จะตายในที่สุด ขณะที่กำลังเตรียมการอยู่นั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังมาจากชายป่าไกลๆพร้อมกับดวงไฟสีเขียวอมแดง ที่ลอยวูบวาบเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มันคือกระสือของยายทองที่กำลังกลับมายังร่างของมันเอง กระสือลอยเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมันสัมผัสกับหนามหวายและเศษแก้วที่โรยไว้ มันก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เครื่องในของมันถูกเกี่ยวขาดและบาดเฉือน เลือดสดๆหยดเป็นทางไปตามพื้นดิน กระสือของยายทองพยายามอย่างยิ่งที่จะลอยหนี แต่ด้วยบาดแผลฉกรรจ์ที่เครื่องในทำให้มันอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่มันพยายามจะแทรกตัวเข้าสู่ร่างที่นอนอยู่บนแคร่ นายมั่นและกำนันทองดีก็ใช้ไม้คมที่เตรียมไว้ ฟาดเข้าใส่ร่างที่ไร้วิญญาณของยายทองอย่างรุนแรง การกระทำนี้ทำให้วิญญาณกระสือไม่สามารถกลับเข้าร่างได้อย่างสมบูรณ์ ดวงไฟสีเขียวอมแดงเริ่มมอดดับลงช้าๆ พร้อมกับเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายที่ฟังดูเจ็บปวดและน่าเวทนา จากนั้นทุกอย่างก็เงียบสงบลง เมื่อรุ่งสางมาถึง ชาวบ้านเข้าไปตรวจสอบร่างของยายทองที่นอนอยู่บนแคร่ พบว่ายายทองเสียชีวิตแล้ว บนร่างของเธอมีรอยช้ำจากการถูกฟาด และเครื่องในส่วนที่เชื่อมต่อกับหัวก็ขาดสะบั้นไป ชาวบ้านต่างโล่งอกที่กระสือได้ถูกกำจัดไปแล้ว พวกเขาเผาร่างของยายทองทิ้งตามพิธีโบราณ และเชื่อว่าหมู่บ้านจะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ความหวาดกลัวยังไม่จบสิ้น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา นางวัน หญิงสาวชาวบ้านที่เคยสนิทสนมและเคยช่วยดูแลยายทองในช่วงที่ป่วยหนัก เริ่มมีอาการแปลกประหลาด เธอมีไข้สูงติดต่อกันหลายวัน และบ่นว่ารู้สึกแสบร้อนในท้องอย่างประหลาด ในช่วงกลางวัน เธอดูอ่อนเพลียและซึมเศร้า ในคืนหนึ่ง สามีของนางวันตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่าข้างกายว่างเปล่า เขาได้กลิ่นเหม็นคาวคลุ้งมาจากครัว เมื่อเขาเดินตามกลิ่นไปดู สิ่งที่เขาเห็นในความมืดทำให้เขาต้องกรีดร้องสุดเสียง เขาเห็นร่างของนางวันนอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นครัว แต่ที่หน้าต่างบ้านมีดวงไฟสีแดงอมเขียวขนาดใหญ่ ลอยออกไปสู่ความมืดมิดพร้อมกับเสียงเคี้ยวอาหารที่ดังแกก แกก อย่างน่าขนลุก ชาวบ้านจึงตระหนักได้ว่าคำสาปของกระสือไม่ได้หายไปพร้อมกับยายทอง แต่ได้ถูกส่งต่อไปยังเหยื่อรายใหม่แล้ว และความหวาดกลัวในหมู่บ้านท่ามะขาม ก็ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีวันจบสิ้น ตราบใดที่วิญญาณกระสือยังคงวนเวียนและหาทางส่งต่อคำสาปให้กับคนต่อไป